ครับพี่น้องครับ ตอนนี้พ่อหมานยืนอยู่เทิงสะพานข้ามแม่น้ำมูลหาดคูเดื่อนะครับ พี่น้องสิได้เห็นวิวกว้างๆ นะฮะ ที่เห็นอยู่สุดๆ นะครับ เขาเอิ้นว่าหาดคูเดื่อเด้อครับเด้อ ตรงโค้งสุดๆ นะฮะ ปกติจะเห็นแพร้านอาหารยื่นออกมานะฮะ บริเวณแม่น้ำมูล ตอนนี้น้ำขึ้นนะฮะ เจ้าของแพเพิ่นดึงแพเข้าฝั่งนะครับ เจ้าของแพเพิ่นดึงแพเข้าฝั่งนะครับผม จะเห็นว่าระดับแม่น้ำมูลนี่นะครับ เริ่มจะเต็มตลิ่งแล้วนะครับ พื้นที่ลุ่มก็เอ่อล้นเข้าท่วมบางพื้นที่แล้วนะครับ นะ แล้วก็ฝั่งนี้จะเห็นในส่วนของการเฮ็ดคัน เฮ็ดคูกั้นน้ำนะครับ แล้วก็เพิ่นสิพัฒนาเป็นถนนรอบแม่น้ำมูลนะฮะ ให้พี่น้องได้มาออกกำลังกาย ให้พี่น้องได้มาย่างเล่นนะครับ แล้วก็เป็นผนังกั้นแม่น้ำมูล กันแม่น้ำมูลเอ่อล้นนำนะ จะเห็นได้ว่าน้ำไหลเชี่ยวครับ น้ำจะไหลเชี่ยวมาก สังเกตผักตบนะฮะ สิไหลไวครับ เห็นบ่ ผักตบนี่จะไหลไวนะฮะ น้ำไหลเชี่ยว เพราะว่าแม่น้ำมูลนี่นะครับผม เป็นแม่น้ำที่แม่น้ำชีมารวม แล้วก็แม่น้ำที่ไหลลงแม่น้ำชีนะครับ แม่น้ำที่ไหลลงแม่น้ำมูลในภาคอีสาน มารวมกันอยู่อุบลนี่แหละครับ มารวมกันอยู่อุบลนะครับ ผู้ที่เพิ่นอยู่ในพื้นที่เพิ่นบอกว่าน้ำเพิ่งมามื้อสองมื้อเด้ครับ ขึ้นมื้อละ 10 เซนนะฮะ ขึ้นมื้อละ 11 12 เซนนะฮะ น้ำเพิ่งมามื้อสองมื้อนะฮะ นี่ ใกล้สิล้นแล้วล่ะ ใกล้สิล้นแล้วนะครับ บางพื้นที่ก็ล้นเข้าแล้วนะครับผม บางพื้นที่ก็อพยพแล้วนะครับ ระดับแม่น้ำมูล ณ ตอนนี้นะครับ ผมถ่ายช่วงประมาณ 5 โมงเช้าของวันเสาร์ที่ 10 กันยายนนี่แหละนะครับผม ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งว่า นี่คือแหล่งรวมน้ำชีและก็ลำมูลนะครับ น้ำมูล และก็แม่น้ำสายเล็กที่ไหลลงแม่น้ำมูล แม่น้ำชี ไหลมารวมกันตรงนี้นะครับ ที่อุบลราชธานีครับ พาพี่น้องมาเบิ่งระดับน้ำปัจจุบันของแม่น้ำมูล สะพานข้ามหาดคูเดื่อ อำเภอเมืองอุบลราชธานีครับ เดี๋ยวสิพากลับนะฮะ เดี๋ยวสิพากลับ <laughs> ก็สิพยายามอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ถือว่ายังอยู่ในระดับที่ต้องเฝ้าระวังล่ะนะครับ ยังอยู่ในระดับที่ต้องเฝ้าระวังนะครับผม สำหรับในส่วนของอุบลราชธานีเฮานะครับผม ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังนะฮะ FC พี่น้องครัวพ่อหมานกับน้องหมูหวานนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ อีกจุดจุดหนึ่งนะครับที่ครัวพ่อหมานกับน้องหมูหวานนะครับ อยากพาพี่น้องมาเบิ่งครับ นี่คือสะพานข้ามแม่น้ำมูลน้อยนะครับผม ฝั่งทางนี้จะเป็นบ้านท่าบ่อครับ ชุมชนบ้านท่าบ่อ จะเห็นว่ามูลน้อยนี่นะครับ ระดับน้ำเริ่มล้นตลิ่งแล้วนะครับ จะเห็นกอไผ่ จะเห็นกอไผ่นะฮะ ระดับน้ำขึ้นไปหากอไผ่แล้วนะฮะ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่น้ำล้นขึ้นไปนะฮะ มูลน้อยนี่นะครับผม จะไหลเข้าในเมืองอุบล แต่ว่าจะเป็นรอบเมืองครับ ไปแถวๆ ประมงอุบลนะครับ ไปประปาอุบลนะครับ ไปวัดท่าวังหินนะครับ แล้วก็ไปไหลลงแม่น้ำมูลอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่คือเส้นแม่น้ำมูล แม่น้ำมูลน้อยครับ แม่น้ำมูลน้อยเด้อพี่น้องเด้อนะครับ จะเห็นว่ามูลน้อยเนี่ยจะเต็มฝั่งแล้วนะฮะ เต็มฝั่งแล้วก็ล้นฝั่งแล้วบางหม่องบางช่วงนะฮะ นี่คือมูลน้อยครับ แม่น้ำมูลน้อยนะครับผม ที่พ่อหมานพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ ปัจจุบันนะฮะ วันเสาร์ที่ 10 กันยายน 2565 นะครับ พ่อหมานพาพี่น้องมาเบิ่งครับ อาจจะมืดๆ แหน่จักหน่อยหนึ่ง เพราะว่าผมถ่ายย้อนแสงนะครับ ถ่ายย้อนแสง ถ้าอวยไปทางพุ้น เส้นนี้นะฮะ แม่น้ำมูลน้อยตรงนี้นะครับผม จะไหลลงเมืองอุบลนะครับเด้อ จะไหลผ่านห้วยม่วงนะครับ ประมงอุบลนะครับ วัดท่าวังหิน ประปาอุบลนะฮะ แล้วก็ไหลลงแม่น้ำมูลในที่สุด แม่น้ำมูลใหญ่ ตรงนี้เขาเรียกว่าแม่น้ำมูลน้อยครับ แม่น้ำมูลน้อยนะครับ อีกหนึ่งแม่น้ำสำคัญสำคัญ ถ้าเอ่อก็คือท่วมครับ พี่น้องทางบ้านท่าบ่อก็อยู่ในช่วงของการเฝ้าระวังครับ ส่วนถนนเส้นนี้นะครับ ก็คือเส้นรอบเมืองนะครับผม ที่จะไปสี่แยกดงอูเผิง หรือว่าสี่แยกยโสนะครับ สี่แยกยโสนะครับ แล้วก็ไปแยกอุบลอำนาจนะฮะ สำหรับเส้นนี้นะครับ เส้นรอบเมือง ทางสิไปบ้านพ่อหมานกับน้องหมูหวานนั่นแหละนะครับผม เหลืออีกจุดหนึ่งครับ ผมสิพาไปเบิ่งแจระแมครับ เส้นอุบลยโสนะครับ แถวๆ บ้านพ่อหมานครับ แถวๆ บ้านพ่อหมานจุดสุดท้ายครับ จุดสุดท้ายนะครับ ที่ครัวพ่อหมานกับน้องหมูหวาน และก็แม่แอนนะครับ พาพี่น้องมาเบิ่ง ตรงนี้จะอยู่ใกล้ๆ กับครัวพ่อหมานกับน้องหมูหวานนะครับ ห่างกันประมาณ 2-3 โลครับ แต่ว่าก็คือสิบ่ท่วมดอก เขาเอิ้นว่า มันเป็นห้วยจระแมครับ เส้นนี้นี่นะครับผม จะไปอำเภอเขื่องในนะครับ บ้านแม่งอน ไปอำเภอเขื่องใน ไปจังหวัดยโสธรนะฮะ เส้นนี้นะครับผม เดี๋ยวผมสิถ่ายให้เบิ่ง เพราะว่า มันเป็นน้ำยู้เด้อครับ ตรงนี้เขาเอิ้นห้วยจระแม เมืองเก่า เมืองเก่าเมืองแก่ของเมืองอุบลนะครับผม เมืองเก่าเมืองแก่ของเมืองอุบล ตรงโน้นนี่นะครับ จะเป็นปากมูลน้อยครับ เป็นน้ำท่วมที่เป็นน้ำแย่ เป็นน้ำดัน บ่แม่นน้ำไหลนะครับ สองที่มูลน้อยนะฮะ มูลน้อยกับมูลใหญ่ที่ผมพาไปเบิ่ง มันเป็นน้ำไหลครับ แต่ว่าตรงนี้นี่นะครับผม ตรงนี้จะเป็นน้ำขึ้นแบบขึ้นนิ่ง เพราะว่ามันเป็นน้ำแย่ มูลใหญ่แย่มามูลน้อย มูลน้อยแย่ขึ้นจระแม นี่ล่ะเขาเอิ้นว่าเมืองเก่าของเมืองอุบลนะฮะ แต่ว่าตอนนี้ก็มันเป็นพื้นที่ต่ำ เวลาน้ำมา เวลาฝนตกฝนลงน้ำท่วมครับ เขาเจ้าก็เลยย้ายเมืองไปหม่องใหม่นะฮะ ตัวเมืองอุบลจะอยู่ทางพุ้นนะครับ ตัวเมืองอุบลจะอยู่ทางพุ้นนะฮะ ส่วนบ้านพ่อหมานก็จะอยู่ทางพุ้นละ บ้านพ่อหมานอยู่เทิงๆ พุ้นนะครับผม อ่ะ นี่คือจุดสุดท้ายนะฮะ ณ ปัจจุบันยังบ่น่าห่วงครับ ยังบ่น่าห่วง แต่ว่าพื้นที่ต่ำก็สิท่วมสิรวดนั่นล่ะนะครับผม แต่ว่าก็ยังสูงอยู่นะ เบิ่งแล้วยังสูง อันนี้คือแค่การเริ่มต้นครับ ต้นเดือนกันยายนครับ เฮายังเหลือเดือนกันยายนทั้งเดือน แล้วก็เดือนตุลาคมทั้งเดือน ที่จะรองรับน้ำนะฮะ จากแม่น้ำมูลที่มาจากโคราชครับ แม่น้ำชีที่มาจากขอนแก่น ชัยภูมิ ร้อยเอ็ด สารคามนะฮะ ที่จะทยอยๆ ลงมานะฮะ เดี๋ยวครัวพ่อหมานกับน้องหมูหวาน แล้วก็แม่แอนก็สิรายงานพี่น้องให้ทราบกันเป็นระยะระยะนะครับ เป็นระยะระยะนั่นแหละนะครับผม อ่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะฮะ กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับครัวพ่อหมานกับน้องหมูหวานนำเด้อนะครับผม นะครับ ขอบคุณพ่อลุงแม่ป้า อีพ่ออีแม่ อ้ายเอื้อยน้องนุ่งนะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้ สำบายดี สวัสดีครับ